กลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขามีลำธารกว้างไหลผ่านซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างหมู่บ้านกับป่าใหญ่ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายส่วนใหญ่ทำไร่ทำนาและค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากันเองเวลาที่พวกเขาจะข้ามลำธารไปยังอีกฝั่งของป่า ก็ใช้สะพานไม้ไผ่เก่าแก่แห่งหนึ่งสะพานไม้ไผ่นี้ถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วว่ากันว่ามันเคยเป็นสะพานที่มั่นคงแข็งแรง ทว่าภายหลังชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่มีคนข้ามสะพานในเวลากลางคืนพวกเขาจะหายตัวไป ไปอย่างไร้ร่องรอยไม่เคยมีใครได้กลับมาเล่าเรื่องของพวกเขาเลยความอาถรรพ์ของสะพานนี้กลายเป็นที่เลื่องลือแต่กลับไม่มีใครกล้าท้าทายมันโดยเจตนาลุงคำเป็นชาวบ้านผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้สะพานนี้มากที่สุด เขาเล่าว่าเคยเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ ใต้สะพานในคืนที่ฟ้าครึ้มฝนเสียงคลื่นน้ำที่กระทบกับเสาไม้ไผ่ ดังผิดปกติราวกับมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำหลายครั้งที่เขาต้องผ่านสะพานนี้ในยามเย็น เขาก็มักจะรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านราวกับจะเตือนว่าอย่าข้ามไปในยามวิกาลคืนหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อว่าน้อยตัดสินใจที่จะพิสูจน์เรื่องเล่าลึกลับนี้น้อยเป็นเด็กที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง และมักจะคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่ผู้ใหญ่ใช้ขู่เด็กๆไม่ให้ออกไปซุกซนในเวลากลางคืนน้อยเดินไปถึงสะพานตอนใกล้ค่ำตัดสินใจข้ามไปยังอีกฝั่งของป่า แม้จะรู้สึกถึงลมหนาวที่พัดเข้ามาและเสียงสะพานที่ลั่นอิดอาดแต่เขายังคงเดินต่อไปโดยไม่ลังเล ทันใดนั้นเองเสียงสะพานที่เคยเงียบกลับกลายเป็นเสียงกระแทกหนักขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ น้อยมองลงไปในลำธารเขาเห็นเงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นจากใต้น้ำผิวซีดเป็นเงาทะมึนดวงตาสีแดงเรืองแสงที่จ้องมองตรงมายังเขาก่อนที่เงานั้นจะพุ่งขึ้นมาบนสะพานน้อยรีบหมุนตัวกลับและวิ่งหนีแต่เสียงฝีเท้าหนักหน่วงของเงานั้นกลับดังตามมาใกล้ขึ้นทุกที ราวกับสะพานยาวขึ้นเรื่อยๆจนไม่สิ้นสุดน้อยรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ในความมืดที่ไม่มีทางออกเสียงหัวใจของเขาดังขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายทุกอย่างก็ดับวูบลงรุ่งเช้าชาวบ้านออกตามหาน้อยพบเพียงรองเท้าของเขาตกอยู่บนสะพานไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าข้ามสะพานไม้ไผ่อีกเลยเมื่อฟ้าเริ่มมืดทุกคนเชื่อว่าสะพานนั้นเป็นประตูสู่โลกของวิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตที่พร้อมจะดึงใครก็ตามที่ประมาทหายไปตลอดกาล เรื่องเล่าสะพานไม้ไผ่อาถรรพ์นี้ยังคงถูกบอกต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเตือนใจให้คนในหมู่บ้านระวังและไม่ลืมว่าบางสิ่งบางอย่างใต้สะพานนั้นยังคงรอคอยเหยื่อรายใหม่อยู่เสมอ